สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้ออีกตัวหนึ่งค่ะ น่ารักมากมาย <laughs> เป็นลายที่แบบ ลายง่ายๆเนาะผ่าหน้าเนาะ คือดีไซน์ของเสื้อตัวนี้ค่ะ น่ารักมาก จนแบบอดที่จะถักไม่ไหวค่ะ ต้องทิ้งตัวอื่นเพื่อมาถักตัวนี้เลย อันนี้ได้แบบมาจาก Power Direct นะคะ เป็นลายที่แบบดูแล้วแบบลายไม่ยากเนาะที่แขนกระดิ่ง คือเราถัก ขึ้นตัวไปอะค่ะ แล้วก็ผ่าหน้าอยู่ประมาณตรงนี้นะ จากชายขึ้นไปประมาณหน่อยหนึ่ง แล้วเราก็แหวก ขึ้นเป็นสองข้าง ส่วนตัวแขนนะคะ ก็เหมือนแขนกระดิ่งของเราอะค่ะ พอถึงใต้รักแร้เสร็จอาจจะแตกออกนิดนึงหรือไม่แตกออก พอเวลาเราใส่มันก็จะพอดีค่ะ จะพอดีส่วนชายเนี่ยเราก็มาเก็บเล็กๆหน่อยนะ เป็นชายเหมือนเอวจ้ำอะค่ะ เหมือนเอวจ้ำเหมือนเสื้อไหมพรมอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าบุภาเห็นแล้วแบบน่ารักอะน่ารักมากเลยค่ะ ทีนี้ บุภา มีชุดที่เป็นชุดแสกสีฟ้าก็จะทำไว้เป็นเสื้อคลุมทับอีกทีหนึ่ง แต่ของบุภาเนี่ยด้วยที่ตัวใหญ่มากก็เลยทำแบบตัวใหญ่แต่ของนางแบบนี่เขาสวยนะคะ เขาโซ่ก็คือไม่ได้เยอะมากเนาะ ถ้าใครหุ่นสวยๆนะคะถักตัวนี้มาบุภาว่าสวยแน่นอนค่ะ คือมันเป็นลายที่ไม่ยากนะลายที่ไม่ยาก สลับกัน แต่ทีนี้ของบุภาทำออกมา อันนี้ของบุภายังไม่ได้รีดนะคะ มันจะแน่นนิดนึง นะคะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ อันนี้แบบเราก็ เป็นลายที่ไม่ยากเนาะแต่ด้วยที่แบบเสื้อมันสวยอะค่ะ แบบนี้ค่ะ แบบสวย เราไว้ทำถักง่ายๆค่ะ ถักง่ายๆ แต่พอถักออกมาแล้วภาพรวมมันสวยมากเลยนะคะ เนี่ยน่ารักมากเลยของนางแบบเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่ถักกันค่ะ ของอันนี้บุภาใช้ไหม อินโดนะคะ เป็นไหมอินโด สั่งจาก Lazada ค่ะ อันนี้เป็นมันนะ ม้วนละ59 บาท สั่งจาก Lazada เนี่ยค่ะ พอดีสั่งมาจะถักอีกลายหนึ่ง แต่พอมาเจอลายนี้มันดูง่าย นี่ถักมาได้หน่อยหนึ่งถักเมื่อคืนนี้ค่ะ นี่เริ่มเมื่อคืนนี้ ทีนี้ของบุภาเนี่ยใช้โซ่ยาวนิดนึง โซ่260 แบบมโหฬารนะคะ ตัวใหญ่นะคะ อันนี้ตัวใหญ่เลย ตอนแรกว่าจะทำเหมือน ไม่แน่ใจจะอยากทำเป็นกระโปรงอะ เป็นชุดแสกขึ้นมาแล้วผ่าหน้าเหมือนของเขาอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวดูว่าขึ้นมาจะเป็นแบบไหน ถักไปก่อน ตัวนี้ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าที่ของนางแบบนะคะ นะคะ ตรงนี้นะเนี่ยค่ะ แต่ของบุภาทำออกมาเป็นหลักสองหลักนี่นะคะ มันจะทำแบบให้เป็นริ้วว่าตัวนี้คืออยู่ด้านหน้านะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ วิธีถักก็เราขึ้นโซ่ใช่ไหมคะ พันหัวเข็ม1ครั้ง โซ่2แล้วก็ปักลงหลักเดิมเว้น2โซ่อย่างเงี้ยค่ะทำสลับกันไป มันไม่ยากนะ พันหัวเข็ม 1ครั้ง2โซ่ แล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้ง แล้วก็เว้น2โซ่อย่างเงี้ยค่ะ ตรงชายนะ ตรงชายนะ แต่ตัวนี้ลายมันไม่ยากค่ะ ลายไม่ยากนะบุภาถัก ไหมตัวนี้มันเป็นมันนะคะ เป็นมันสวยนะเนี่ยค่ะ พอเป็นตา ถ้าเรารีดมามันจะเป็นอย่างนี้ มันจะสวยมากเลยค่ะ ไหมเส้นใหญ่นะคะ นี่ไหมเส้นใหญ่ ความทนทานนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย ถูกใจมากเลยค่ะไหมอินโดเนี่ย คือเข้าไปมันจะเขียนอินโด มันจะมีหลายสีอยู่ค่ะ แต่บุภาว่าสวยอะชอบ แต่ไหมเส้นใหญ่นะคะ ไหมเส้นใหญ่ เข็มบุภาใช้เข็มเบอร์3เบอร์4ที่เป็น2หัวค่ะ ที่เป็น2หัวนะ แต่ตัวนี้บุภาถักพันหัวเข็มเนี่ย บุภาใช้หลักให้มันสั้นหน่อย บุภาดึงจังหวะเดียวเนี่ยค่ะ แล้วก็2โซ่เพื่อให้มันถี่ แต่พอรีดออกมามันก็จะห่างนิดนึง มันก็จะสวยเป็นลายง่ายๆค่ะ แต่ว่าด้วยดีไซน์มันสวยเนาะ ดีไซน์มันสวย บุภาก็จะทำแขนแบบมีปีกลงมายาวนิดนึง แต่ไม่ตรงตามนางแบบเท่าไหร่นะคะ เนี่ยค่ะ2โซ่ ไหมนี่ลื่นนะคะ ลื่นเป็นมันนะ ลื่นเป็นมัน เนี่ยค่ะ ถ้าสั่งก็เข้าหา Lazada เขียนว่าไหมพรมอินโดอย่างนี้ค่ะ มันก็ขึ้นมาแล้ว เราก็ไปเลือกสี แล้วก็สั่ง เขาก็ส่งของถึงบ้าน จ่ายตังก็คือเมื่อสินค้าถึงเราอะค่ะ เราค่อยจ่ายตังค์ มีสั่งสีเขียวอ่อน เขาไม่มาส่ง แล้วก็ไม่โทรแจ้ง แล้วก็แคนเซิลไปเลย ก็เลยสงสัยว่ามันผิดพลาดตรงไหน <laughs> สั่งไว้10ม้วน 500 กว่าบาท ก็เลย เอ๊ะ ยังไง เนี่ยค่ะ ก็ถัก นี่ถักเมื่อคืน ถักเมื่อคืนก็ได้เยอะแล้วนะ พอดีว่ามีประชุมเขาคอนคอทางโทรศัพท์ เสียเวลาไป2ชั่วโมงกว่า ก็เลยถักได้น้อยหน่อย นี่นะคะ ก็ถักอย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆ ที่จริงตรงเนี้ย ถ้าเทียบ ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ถึงขั้นที่จะต้องแหวกได้แล้วนะ แหวก พอถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ พอถักเนี่ย เราก็ไล่ไป ล่นไปทีละหลัก ล่นไปทีละหลัก มันก็จะเป็นแนวที่แบบเฉียงเฉียงขึ้นนะคะ เฉียงเฉียงขึ้นนะ เนี่ยค่ะ แล้วพอไปถึงช่วงวงแขน เราก็ทำเป็นวงแขนธรรมดา แล้วก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยค่ะ พอแขนมันออกมันก็จะเป็นเหมือนเสื้อกระดิ่งหลายตัวอยู่ พอล่นวงแขนอย่างเงี้ยค่ะ ถักขึ้นไป พอเวลาเราใส่มันจะตกเป็นแขนพอดีนะ ตรงนี้คือตรงกลางที่เราจะแหวกนะคะ ทำตรงกลางให้เราเห็น ตรงนี้นะบุภาใช้หลัก2หลักแค่นั้นแหละ หลัก2หลักตรงที่รอยต่อเนี่ยค่ะ เพื่อที่จะได้ง่ายเราอันนี้พอรีดแล้วมันก็จะพอดีตอนนี้มันยังไม่ได้รีดนะก็จะนี่หน่อย เป็นลายที่แบบลายเรียบๆอ่ะ สวยมากสีฟ้าเนี่ย <laughs> ไปถักยากเย็นแต่ว่าพอรีดมันก็จะห่างเหมือนของนางแบบนะพอรีดจะห่างแต่ของนางแบบอะสวยมากเลยค่ะเนี่ยค่ะ ไหมเขาก็น่าจะประมาณเส้นใหญ่ประมาณของบุภานี่แหละแต่ว่าเขาจะถักห่างๆหน่อย แต่อันนี้ของบุภายังไม่ได้รีดนะยังไม่ได้รีดถ้ารีดมันก็น่าจะห่างประมาณของเขาเนี่ยแหละค่ะถ้ารีดนะ เนี่ยค่ะพอ บุภาว่าน่าจะตรงนี้เนี่ยใต้ราวนมหน่อยนึงนะเนี่ยถึงตรงเนี้ยประมาณ กลางอกเราอะแล้วก็แยกเลยแยกขึ้นมานะคะพอแยกถักแยกขึ้นมาเขาก็ไม่ได้ลด โซ่ไม่ได้ลดอะไรนะแค่เนี้ยไม่ได้ลดนะเนี่ยสังเกตว่าไม่ได้ลดก็ตามแถวเข้าไปเลย แต่เพียงแต่แหวกออกแค่นั้นเองแหวกออกตรงแขนเนี่ยมันก็จะตกพอดีพอถึงวงแขนอันนี้แขนจะเป็นวงแขนกว้างๆนะคะแขนกว้างๆนะแขนออกปีกๆหน่อย เนี่ยค่ะคือถ้าเราออกไปเป็นรูปสี่เหลี่ยมพอเวลาเราใส่มันจะตกอย่างเงี้ยค่ะมันจะตกอย่างนี้มันหลายตัวที่บุภาถักนะ เนี่ยลายง่ายๆแต่ว่าเชื่อได้เลยสวยแน่นอนค่ะสวยแน่นอนแล้วก็มาทำเอวจ้ำตรงนี้แต่ว่าด้วยของบุภาเนี่ยเป็นคนที่มีพุงเป็นคนที่มีพุงพอเอวจ้ำเนี่ย มันจะเหมือนคนท้องเลยค่ะเหมือนคนท้อง ก็เลยว่าชุดเนี้ยอาจจะเป็นทำเป็นชุดเหมือนชุดกะเหรี่ยงอะ ชุดกะเหรี่ยงอะค่ะชุดกะเหรี่ยงที่เป็นกระโปรงยาวอะกระโปรงกะเหรี่ยงอะก็ไว้ใส่ทำงาน ทีนี้ของบุภาเนี่ยมันจะมีเราก็ไปใส่ซับนงซับในเหมือนชุดทำงานอาจจะไม่ได้เหมือนแบบแต่ว่าท่านผู้ชมก็ถ้าทำอะค่ะเป็นเสื้อใส่เล่นก็ใส่ก็ทำเป็นแบบตามแบบได้เลยนะคะ ตามแบบได้เลย ตรงชายเดี๋ยวนะมันมองจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อันนี้ค่ะก็คือทำเหมือนตัว X อะเนี่ยรอบไปรอบมาเนี่ยตัว X นะหรือจะทำชายเหมือนเสื้อไหมพรมก็ได้ ตรงชายเนี่ยนะคะตรงชายที่ล่นที่ลงมาเนี่ยค่ะ แต่ของบุภาเนี่ยเคยทำชายล็อกแล้วพอตัวเองอ้วนมันใส่ไม่ได้แล้วเสียดาย ใส่เสื้อไม่ได้ แต่ทีนี้ว่าบุภาก็จะทำเป็นกระโปรงลงมาเลยค่ะแต่ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้แหละพอใกล้คอบุภาก็จะทำคอแบบนี้แต่จะเป็นกระโปรงค่ะเป็นกระโปรง จะทำเหมือนเสื้อผ้าของชาวกะเหรี่ยง เป็นตรงๆแบบนั้นนะคะ เป็นตรงๆอย่างนั้นนะใส่ไปทำงานได้เนี่ยเนาะ เนี่ยค่ะ อัดคลิปอยู่ ค่ะพอดีสายเข้าโทรศัพท์เครื่องที่โชว์นี้พอดี นี่นะคะ ก็เลยตอนนี้นะเอามาแนะนำเพื่อนค่ะลองทำกันดูนะจาก Power Direct แต่ว่าของบุปผาจำไม่ได้ว่าไปเข้าของใครนะคะพอดีเห็นแบบแล้วถ่ายไว้ตั้งนานแล้วแหละแต่ว่าพอมาดูอู้สวยสวยมากเลยอะไหมก็ไหมเส้นใหญ่ๆ ไหมอย่างเงี้ยแล้วก็สวย นะคะ อันนี้เป็นมันวาวนะเป็นมันวาวนี่ม้วนอย่างอันนี้ม้วนเต็มมันนะคะเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่มากนะไม่ได้ใหญ่มากด้วยมันไหมมันเส้นใหญ่นะ ไหมเส้นใหญ่แต่ถักออกมาแล้วสวยค่ะสวย เนี่ยถักตั้งแต่เมื่อคืนแต่ว่าด้วย ถักประมาณ3 ทุ่ม เริ่มถักประมาณ3 ทุ่มค่ะ ได้เท่านี้แต่ว่าวันนี้ตอนเช้าก็ไปรดน้ำต้นไม้เที่ยงกว่าจะได้เริ่มถัก แล้วก็ บ่าย 2เริ่มประชุม ก็เลย ภารกิจถ้าไม่งั้นก็ป่านนี้ก็ <laughs> เสร็จไปถึงไหนแล้วเนาะ นะคะเป็นลายที่ง่ายๆเนาะลายง่ายๆตัวนี้ของบุปผาที่ทำพันหัวเข็มครั้งเดียวอะค่ะเพราะว่าบุปผาต้องการให้หลักมันเตี้ยหน่อย หลักให้มันเตี้ยอันนี้ก็แล้วแต่เรานะว่าเราจะเอาแบบไหนนะคะ นี่นะ2 หลัก โซ่2จะเป็นอย่างนี้ แต่ว่าของนางแบบเขาว่าเหมือนสลับกันอยู่แต่ว่าพอรีดออกมามันก็จะประมาณนั้นนะคะ พอรีดออกมาก็จะเป็น แนวอยู่นะ เป็นแบบเราก็คือของต่างประเทศนะคะแบบเสื้อเนี่ยเขาจะสวยแต่เวลาเราถักเนี่ยบางทีด้วยที่เราตัวใหญ่ ใส่เองอะค่ะตัวใหญ่ ก็คงจะไม่สวยขนาดหุ่นในนางแบบที่ตามที่โชว์ แต่ว่าเราก็ใส่ ก็สวยอยู่นะ บุปผาทำเป็นชุดกระโปรงเนี่ยที่หยุดงานไปพักร้อนไป ได้ชุดกระโปรงใน2 ตัวแล้วก็ได้เสื้ออีกตัวหนึ่ง แต่อยากใส่เป็นชุดแสกอะ ชุดกระโปรงชุดเดรสอะค่ะมันจะสะดวกเวลาเราใส่ไปทำงาน เราก็ใส่เป็นเสื้อสายเดี่ยวข้างในเป็นชุด กระโปรงสายเดี่ยวข้างในอะค่ะ ข้างในจะสีดำสีอะไรแล้วเราก็ใส่ ตัวที่เป็นโครเชต์นะคะทับไปอีกทีหนึ่งไม่ร้อนหรอกค่ะเพราะว่า อันนี้ไหมมันไม่ได้หนามากตัวนี้ไหมนี้ไม่เป็นขนเลยนะคะโฆษณาให้เขาไปเลย <laughs> ไม่เป็นขนเลยไหมดีมากเลยเนี่ยบุภาชอบมากเลย แต่ถ้าเป็นนกกระยางอันนั้น นกกระยางถ้าเป็นไหม mini cotton นะคะ mini cotton นี้แบบไม่ต้องห่วงเลยอันนั้นนิ่ม ใส่สบาย จะ mini cotton นั้นก็ได้ไหมพรม mini cotton ก็ได้ไหมอันนี้ก็ได้ไหมอันนี้ก็ดีค่ะไหมนี้รับรองทนทานแน่นอนเนี่ยอันเนี้ย แต่ว่าถ้าความนิ่มจะสู้นกกระยางไม่ได้ไหมนี้จะต้องเส้นใหญ่นิดนึงเนี่ยค่ะ เส้นใหญ่เป็นตัวใหญ่ๆนะ เส้นใหญ่ๆลายใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะไม่เหมาะกับลายเล็กอันนี้ไม่เหมาะกับลายเป็น ลายเล็กๆอันนี้เหมาะที่จะเป็นลายใหญ่ๆเนี่ยค่ะถักไปสาวไป เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วจะเอามาให้ดูค่ะว่าชุดสำเร็จแล้วเป็นยังไงนะ จากแบบของต้นแบบของ นางแบบอันนี้นะ เนี่ยค่ะขึ้นต้นนะ พูดสเปะไปสเปะมา ตัวนี้ของบุภาเป็นคนตัวอ้วนนะคะน้ำหนัก70นะตัวใหญ่แล้วมีพุง บุภาใช้ทั้งหมดโซ่ใน260บุภาว่ามันก็ตัวใหญ่ไป ถ้าประมาณ250จะพอดีค่ะ250จะไม่ตัวใหญ่มาก แต่260โซ่เนี้ยใหญ่จะใหญ่ไปใหญ่ไปนะ ใหญ่ไป ทีนี้ว่า ถ้าท่านผู้ชมก็ XL ก็ใส่เอาสัก250ก็ได้ค่ะพอดีจะพอดี250นะจะไม่ใหญ่เกินไป เราก็ถักขึ้นไปก็ถัก หลักเนี่ยค่ะ พันหัวเข็ม1ครั้ง จะดึง2จังหวะหรืออะไรก็แล้วแต่โซ่2แล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้งแล้วก็เว้นตรงโซ่นี้นะคะตรงเริ่มนี่นะเว้น2โซ่ค่ะมาปักลงโซ่ที่3แค่นั้นเองนะแล้วถักขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่อย่าลืมทำตรงที่เราจะผ่าหน้าตรงนี้นะคะจุดที่ชนกันนะคะเราเอาจุดที่ชนกัน เนี่ยนะคะบุภาใช้ก็คือหลัก พันหัวเข็ม1ครั้ง นะคะแล้วก็ตัวที่ขึ้นนี่ก็โซ่ 2โซ่3อะไรของเราเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะให้มันเป็นคู่อย่างนี้อันนี้ด้านหน้านะด้านหน้าที่เราจะทำเป็นผ่าหน้าค่ะผ่าหน้าเนี่ยนะคะ ผ่าหน้าตรงเสื้อนะคะ ตอนนี้ทีนี้ของบุภาจะทำเป็นชุดกระโปรง ก็เดี๋ยวมาดูตอนสำเร็จกันว่าจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้ เอาแบบนี้ไปก่อนนะเผื่อท่านผู้ชมจะอยากถัก ลายนี้ถักได้ง่ายๆสวยนะคะเนี่ยค่ะใบวัยรุ่นใส่นี่สวยเลยแหละ วัยรุ่นสาวๆใส่หรือผู้สูงอายุใส่ก็ได้ค่ะแต่ลายเนี้ยบุภาว่าสวย ไม่รู้คนอื่นเขาจะมองสวยหรือเปล่านะแต่เราชอบของเรา คือถ้าคนชอบโครเชต์อะค่ะยังไงก็สวยอะ ใส่เสื้อถักตลอดเป็นสัญลักษณ์ของเราไปเลยค่ะใส่เสื้อถัก ก็คลิปบุภามีแบบเสื้อหลายแบบหลากหลายแบบนะคะถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆก็ฝากนะ ฝากแนะนำคนอื่นมาถักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นอาชีพหรือถักไว้ใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าหากันไม่เจอก็เสิร์ชหาบุบผาพารวยนะคะมีคลิปอยู่พอสมควรแล้วแหละ ลายอาจจะแตกต่างบุภาจะเน้นสอนลายนะคะไม่ได้เน้นเข้าตัวนะเน้นสอนลาย ก็คือจะมีลายเสื้อใหม่ๆมาส่วนใหญ่ก็ไม่ซ้ำกันค่ะไม่ซ้ำกัน ก็คือตั้งแต่เริ่มแรกนี่ก็จะมีพวกธนบัตรพวกพระเครื่องอะไรของบุปผาไป แต่ตอนหลังเนี่ยจะเป็นโครเชต์ส่วนใหญ่จะเน้นมาทางเสื้อถักเสื้อนะ แบบเสื้อก็ได้ใส่ เน้นถักไว้ใช้ค่ะแต่ว่าถ้าเพื่อนจะถักขายก็ได้นะคะเป็นอาชีพได้ถ้าคนที่ถักถนัดนะ แต่ว่าของบุปผาเนี่ยตอนนี้ด้วยมีงานประจำทำอยู่ค่ะ ก็เวลาถักมันจะไม่เยอะมาก ไม่เยอะพอที่จะทำถักขายได้ ถามว่าอยากถักขายไหมก็มันเป็นอาชีพเนาะแต่ทีนี้ว่า งานของเราก็เป็นหลักอยู่เนี่ยค่ะตรงชนนะก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้งเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะตรงชนที่จะด้านหน้าเนี่ยนะ ที่จะโชว์ด้านหน้า แต่บุปผาด้วยตัวนี้ค่ะบุปผาใช้ ก็ขึ้น2โซ่เพราะว่าใช้พันหัวเข็ม1ครั้งอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดึงเลย คือให้มันเป็นหลักสั้นค่ะก็เลยใช้2หลักเนี่ยค่ะ ชนรอบก็ขึ้นไปอย่างเงี้ยพอขั้นที่เราจะแตกออกมาเราก็แตกอย่างเงี้ยไป ก็แหวกข้างไปคนละฝั่งอย่างเงี้ยค่ะ แหวกข้างพอได้ที่แล้วนะตรงคอนะ แต่อันนี้บุปผาจะทำเป็นกระโปรงเดี๋ยวดูไหมกัน ไหมมันต้องแต่ว่าสั่งมาพออยู่ค่ะเพราะสั่งมาประมาณ25ม้วน เพื่อที่จะถักชุดอีกชุดหนึ่งค่ะที่เป็นลายเหมือนคล้ายๆสับปะรดนะ แต่อันนั้นยังไม่ถึงไหน <laughs> เอาลายง่ายๆมาสอนแล้วก็อยากถักลายง่ายๆมากกว่าลายง่ายๆมันได้เร็วเนี่ยค่ะก็ถักอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆเดี๋ยวพอรีดออกมาก็สวย เป็นลาย นะคะมันจะมีแล้วแต่มุมต่างมุมมันก็ยืดได้นิดนึงนะ สวยๆไหมสวยค่ะไหมสวยสวยจริงๆไหมอินโดนะคะเขาเรียกไหมพรมอินโดนะ แต่ไหมถูกใจเลยแหละแต่มันราคาก็ถือว่าแพงอยู่นะ59 บาท59 บาท คือถ้าถักขายถูกไม่ได้ค่ะ ขายถูกไม่ได้ต้องขาย <coughs> ถ้าขายต้องขายแพงเพราะฉะนั้นก็เลยต้องถักไว้ใช้เอง นี่นะคะ แบบอันนี้นะ แคปหน้าจอไว้นะคะ ถักเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะเก่งเองค่ะได้ตัวหนึ่งลายง่ายๆยิ่งถักลายเนี้ยค่ะง่ายๆมากเลยนะ ง่ายๆมากเราก็ลองทำดูพอทำออกมาเป็นตัวได้สักตัวหนึ่งแล้วทีนี้ก็อยากถักแล้วค่ะอยากถักเพื่อให้มันเสร็จไวๆเป็นตัวไวๆ <laughs> อย่างของบุปผาเนี่ยโอ้โหตะกี้ประชุมเมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่จะเสร็จเสียเวลาถักไง เราก็อยากจะถักของเราอยู่ไม่หลับไม่นอนนะวันง่วงนอนก็ไม่นอนกินกาแฟ กลางคืนก็นอนดึก ทำกันไปนะเนี่ยฝากไว้อีกคลิปหนึ่งนะคะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะมีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ